สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์นะคะ วันนี้เข้าครัวค่ะ มาทำไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวสมุนไพรนะคะ ของชอบของครอบครัวแล้วก็ ราคาถูกด้วย แล้วก็ไข่ก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ วันนี้เมนูง่ายๆเลยค่ะ ง่ายมาก ไข่เจียว เราจะมีสมุนไพรนะคะ สมุนไพรพิเศษมาใส่ไข่เจียวของเราด้วยค่ะ ก็คือมีใบสมุนไพรจาก ภูเขาเลยนะคะ จากภูเขาของภาคเหนือของประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยค่ะ เพื่อนๆให้มานะคะ เพื่อนเจ้าของสวนเขาให้มา นี่เลยค่ะ เราก็มาใส่ไข่เจียวของเราเลยค่ะ ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เราใส่ไปเลยค่ะ เป็นกิ่งๆไปเลย ไม่ต้องหั่นนะคะ ใส่มากก็หอมมาก ใส่น้อยก็หอมน้อยนะคะ นี่ค่ะ เราใส่ไปก่อนค่ะ ออเดิร์ฟ ใส่ไปก่อน1กิ่งนะคะ เราตั้งน้ำมันรอแล้วนะคะ กระทะเราก็ร้อนเรียบร้อยนี่เลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ไข่เจียวของเราเนี่ยหอมมากๆเลยนะคะ หอมแล้วก็น่าทานมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ แป๊บเดียว ได้ อร่อยแน่ๆ แล้วก็ใบสมุนไพรนี่นะคะ เราก็ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ เราใส่พอประมาณ สดๆเลยนะคะ จากภูเขานะคะ เขาปลูกบนภูเขาที่สูงมากๆเลยนะคะ จากภาคเหนือ ปลูกไว้สวนหนึ่งค่ะ สวนหนึ่งนี่ก็มีเยอะนะคะ เขาปลูกเอาไว้ทำยาค่ะ นี่ค่ะ กินน้อยๆเป็นยานะคะ เราไม่ได้กินเยอะ สวยงามค่ะ ไข่เจียววันนี้ฟูหอม กลิ่นสมุนไพรก็ขึ้นมาเลยนะคะ แตะจมูกเลย เนี่ยค่ะ หอมมากๆ ตอนนี้ไข่เจียวเราหอมจริงๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นนะคะ สมุนไพรเราแบบสดๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าเราชอบเยอะๆนะคะ ก็ใส่ไปอีก นี่นะคะ ใส่ไปอีกเลยค่ะ ใส่มากก็อร่อยมาก ใส่น้อยก็อร่อยน้อยนะคะ แถมไปเลยค่ะ สมุนไพรเรามีเยอะนะคะ เราเก็บมาเยอะ เรามีเป็นสวนเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ไม่ต้องนานนะคะ เพราะว่ามันสุกง่ายเนี่ยค่ะ ไข่เราก็สุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรากลับทางนี่เลยค่ะ เสร็จโปะปึ๊บแป๊บเดียว ใบสมุนไพรเราสุกแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันอบอยู่ข้างในไข่แล้ว นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ปิดเตาเลยนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่ง หน้า เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งหน้าไข่เจียวของเรานะคะ นี่เลยค่ะ เราก็ ประดับด้วยนี่ค่ะ สมุนไพรของเราเลยค่ะ นะคะ บอกแล้วเรามีเยอะค่ะ เรามีเป็นสวนๆเลย เราจะประดับตกแต่ง ให้สวยงามนะคะ ถ้าเราจะทำขายก็ได้ราคา อันนี้เราทำกินนะคะ เราก็จะ ใส่ไปพอประมาณนี่ค่ะ สวยงาม เดี๋ยวเราจัดจานนะคะ สวยงามมากค่ะ นี่เลยค่ะ ไข่หอมมากเลยนะคะ ขอข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะ ตอนนี้เรียบร้อยเป็นอันเสร็จพิธีนะคะ เดี๋ยวตักใส่จานนะคะ แล้วก็เสิร์ฟได้เลย อยากจะบอกเพื่อนๆว่าหอมมากๆเลยนะคะ ยั่วน้ำลายมากเลย น้ำลายไหลแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ สวยงามมากๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาเลยค่ะ พร้อมๆค่ะ นี่เลยค่ะ ทำง่ายค่ะ ใส่น้อย แซ่บน้อย ใส่หลาย แซ่บหลายนะคะ ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ